มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เพชรบูรณ์ฝนกระหน่ำ ลมกรรโชก หลังคาปลิวว่อน เสาไฟล้ม ต้นไม้ใหญ่หักทับชาวบ้าน ต้องปั๊มหัวใจ ช่วงเย็นวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ เกิดพายุฝนหนัก และมีลมกรรโชกแรงในหลายพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์ นานกว่า หนึ่ง ชั่วโมง ส่งผลให้มีน้ำท่วมขังบนผิวจราจรในบางจุด ลมที่พัดแรงทำให้ต้นไม้ใหญ่หักโค่น เสาไฟฟ้าล้มระนาว ไฟฟ้าดับหลายจุด นอกจากนี้นะคะ ยังพัดหลังคาบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนพังได้รับความเสียหายโดยบริเวณตลาดนัด แยกวังบัว ตำบลโรงเข้ อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบูรณ์ ฝนตกลงมาอย่างหนัก ลมแรงทำให้ต้นไม้ใหญ่บริเวณริมถนนหักโค่นลงมาทับชาวบ้าน ที่เดินเลือกซื้อของอยู่ภายในตลาดค่ะ จนได้รับบาดเจ็บกว่า สาม ราย หน่วยกู้ภัยและก็พลเมืองดีต้องเร่งเข้าให้การช่วยเหลือนะคะ โดยหนึ่งในผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นหญิงชราวัย หกสิบ ปี ถูกต้นไม้ทับหมดสติ เจ้าหน้าที่ต้องปั๊มหัวใจ เคลื่อนย้ายส่งยังโรงพยาบาลเป็นการเร่งด่วน ส่วนบริเวณบ้านหนองแฟบล่าง สะพานสีม่วง หมู่ที่ ห้า ตำบลท่ายาง อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี ลมพายุพัดบริเวณหลังคาบ้านเรือนประชาชนปลิวว่อนค่ะ ทำให้ตัวบ้าน แล้วก็ทรัพย์สินต่างๆได้รับความเสียหายเกือบทั้งหลัง นอกจากนี้ยังมีเสาไฟฟ้าในพื้นที่ ตำบลมาบปลาเค้า อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี ล้มระนาวกว่า สิบ ต้น ไฟฟ้าดับเป็นวงกว้าง เจ้าหน้าที่ไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อำเภอท่ายาง ต้องรอให้ฝนหยุดตกก่อนนะคะ จึงเข้าดำเนินการซ่อมแซมได้ เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ